สวัสดีค่ะร้าน Make Race Shop ค่ะ เสนอสินค้านะคะกับชุดปุ่มสตาร์ทพร้อมตัวรีโมท Keyless Entry รีโมทสตาร์ทค่ะอัปเกรดติดตั้งนะคะกับรถ Honda Civic สามประตูนะคะ รีโมทมีให้สองตัวค่ะพร้อมโลโก้สวยๆนะคะส่วน Honda ตรงรุ่นค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะจะเป็นระบบ Keyless Entry ค่ะล็อกคลายล็อกออโต้นะคะเพียงถือรีโมทชุดนี้ค่ะ เดินเข้าใกล้รถนะคะจะทำการคลายล็อกให้อัตโนมัตินะคะ สังเกตจากตัวไฟเลี้ยวกระพริบค่ะทำการคลายล็อกให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าถือรีโมทออกจากตัวรถนะคะจะทำการล็อกให้อัตโนมัติค่ะ โดยไม่ต้องกดที่ตัวรีโมทนะคะ สังเกตจากไฟเลี้ยวกระพริบค่ะทำการล็อกให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ชุดรีโมทนะคะสามารถสตาร์ทรถยนต์ได้ค่ะ warm air นะคะตัวนี้กดล็อกค่ะ ก็กดฟังก์ชันนี้ค้างไว้นะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยนะคะฟังเสียงเครื่องยนต์และไฟเลี้ยวกระพริบเมื่อสักครู่ค่ะ ดับเครื่องยนต์เช่นเดียวกันนะคะฟังก์ชันเดิมค้างไว้ได้เลย เหมาะกับประเทศไทยนะคะอากาศร้อนๆสตาร์ท warm air ได้เลยค่ะ ด้านในตัวรถนะคะจะเป็นปุ่มสตาร์ทค่ะ สามารถเลือกตัวติดตั้งได้นะคะ เดิมจะเป็นจุดนี้ค่ะที่ใช้เป็นกุญแจเสียบไขสตาร์ทค่ะ ลูกค้าเลือกอัปเกรดติดตั้งใหม่จะเป็นจุดนี้นะคะตัวนี้ นี่นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะจะคล้ายระบบเดิมค่ะ กดหนึ่งครั้งค่ะ ไฟ เอ ซี ไฟ on ปกตินะคะ วิทยุแอร์ทำงานค่ะ อีกหนึ่งครั้งจะเป็นการปิดระบบค่ะ สตาร์ทเครื่องยนต์นะคะเหยียบเบรกกดปุ่ม สตาร์ทเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยนะคะ ดับเครื่องยนต์เช่นเดียวกันค่ะเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย เซตนี้นะคะสามารถสตาร์ทรถยนต์อยู่แล้วก็กดล็อกและคลายล็อกได้นะคะรถจะไม่ดับค่ะ สตาร์ทรถยนต์นะคะ รถสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะสามารถกดคลายล็อกหรือล็อกได้ค่ะผ่านตัวรีโมท อันนี้คือคลายล็อกนะคะ แล้วก็ล็อกค่ะ กรณีที่มีผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถนะคะเราจอดรถทำธุระค่ะยังสามารถสตาร์ทรถไว้แล้วก็กดล็อกได้เลยนะคะกลับเข้ามาที่รถกดคลายล็อก เปิดประตูรถขับรถออกไปได้เลยค่ะ ลูกค้าสนใจอัปเกรดติดตั้งนะคะสอบถามเพิ่มเติมที่ร้านได้ค่ะขอบคุณค่ะ